คอควาย687 Mazda สีแดงกทม ไปเลื่อนรถเลยนะครับ นักแข่งเขาใช้พื้นที่ครับ เอาละครับกลับมาสู่บรรยากาศการ live streaming กันสดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนามพีระพัทยาเซอร์กิตแห่งนี้ครับกับการแข่งขันนะครับ Toyo Tire Racing Car Thailand สนามที่ 3 ครับ ผ่านไปแล้วนะฮะกับการแข่งขันนะครับ4รุ่นนะครับความมันนะฮะ ครับเดี๋ยวประกาศนิดนึงครับนักแข่งในรุ่น C17 C17-2 ทุกรุ่นทุกคนนะครับประชุมนะครับที่ห้องนักแข่งครับตอนนี้เลยนะครับประกาศครับนักแข่งในรุ่น C17-2 ทุกรุ่นทุกคนครับประชุมห้องนักแข่งเวลานี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับรุ่นนี้นะครับใน Special Car Club ครับ6รอบสนามด้วยกันครับ Special Car Club ครับคุณผู้ชมครับส่งรายชื่อเข้ามานะฮะที่ดูตรงนี้นะครับ34คันอีกแล้วครับ34คันนะฮะ รถเยอะเต็มกิจสตาร์ทเลยครับ นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันแบบโควิดเลสนะครับคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาดูไม่ได้ดูไม่ได้นะครับดูในสนามไม่ได้นะครับเราจะถ่ายทอดสดไปนะครับ เพราะว่า เป็นนโยบายนะครับ
นะ ใช่นี่มาแล้ว
นี่ฮะสาวจากไว้นั่นเอง
เพราะรักรถจึงไว้ใจ
ไว้ใจโอ้โหต้องขอบคุณคุณโน้ตนะครับ
เอาขอใกล้ๆ ID Line หน่อย ID Line
อะไร ฮะอะไรอีกฮะ
ตรงหน้าอกไง
นะฮะเพราะรักรถจึงยอมไว้ใจนะฮะเพราะว่า
นี่รถ safety car
ขอบคุณมากเลยครับเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะที่แบบมีทั้ง ดูแลเบรกนะครับมีน้ำมันนะฮะหล่อลื่นนะใช่ครับ
ใช่ครับ น้ำมันอเนกประสงค์ต่างๆนะฮะ
แล้วก็นี่ฮะโอ้โหดูฮะการเดินโอ้โห
ปั๊ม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 ปั
โอ้โหนี่ฮะดูชุดนะฮะเป็น
๊ม
Power Ranger เลยนะ ครับเดินถือธงทั้งวันนะฮะใน คุณปอนนะฮะถือทั้งวันนะฮะไอ้ธงเปิดผืนเนี่ยฮะเดินน่าจะผอมได้แล้วนะฮะน้ำปอมนะ ครับ นี่ครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากไว้นะครับ ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีครับจากยางโตโยไทยครับพี่โมครับแล้วก็ รถยนต์อีซูซุครับไว้ออโตโมทีฟลิควิดครับ PTT Lubricant ครับโลต้า by KPS Accessory นะครับ
กาศนะ
กิฟเมกาไทครับอากนะคาร์บอนวิสาด
รถแข่งรุ่น C65 และซิ่งคลับนะติดทรานสปอนเดอร์ฝากตรงนี้ด้วยนะ
นิว 18 ครับ NV ยางยนต์ BRC Racing Car ครับ ECU Shop
C65 และซิ่งคลับ ไปติดทรานสปอนเดอร์ใน เวลานี้
Nitto Racing Performance ครับขอบคุณครับ รถรุ่นนี้34คันด้วยกันนะครับชื่อแหมเหมือนจะไม่ยอมลงจากรถนะฮะ ที่ผมดูตรงนี้นะฮะธนศักดิ์โชติธนศักดิ์โชตินะฮะแต่ก่อนนี้เราเรียกธนศักดิ์โชติเขาบอก
แต่ยังไม่เข้ามาในตอนนี้ที่เทคลูบิแคน
ไม่ใช่ นี่ฮะ T-Tech Lubricant นะฮะ
อันดับสอง
โอ้โหมาครั้งนี่ครับเป็นไงฮะ แมสไปไหนจ๊ะใส่แมสด้วยนะจ๊ะนะครับยังมีแมสนะครับโอ้โหนี่ครับผู้บริหารจาก T-Tech ครับก็ถือมาเป็นส่วนร่วมนะฮะกับการแข่งขันครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ครับตอนนี้อันดับสองเข้ามาแล้วนะฮะช
ครับ
ยการวัดอักษรน้องโม นะฮะเสียเอดิชั่นนะฮะพรอสเรซซิ่งทีม
ครับผม ฮะน้องโมนี่หล่อเลยนะ หน้าตาดีเลย
ทรงผม
นะ
หน้าตาดีโทรศัพท์
คนชื่อโมนี่หล่อใช่ไหม
ถูกครับ
แม่ส่งไม่ได้เลยเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วธนศักดิ์โชติเอ้าตะกี้ก็ลงทำการแข่งขันไปอันนี้
นะฮะ ใช่ฮะไม่ต้องลงจากรถแล้วครับเจ้าเกลนะครับ นี่ฮะความหวังหมู่บ้านของชาวเสรีไทยก็มีนะนี่เนี่ยฮะธนศักดิ์
มาครับอันดับหนึ่งหมายเลข 15นะฮะกิจตาอันดับหนึ่งนะฮะ
นี่ฮะ เกลไม่เหนื่อยเหรอ ฮะกินน้ำกินท่าบ้างนะเอาข้าวไปติดรถเลยป่ะโอ้โหแข่งตลอดเลยฮะ
อนาคตไกลนะฮะ
นะครับ ใช่ครับเกลขับฝีมือดีครับผมว่า
เชียร์ซีเอ็นลูฟนะฮะอ๋อมีกองเชียร์เชียร์ใคร
นะฮะ กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีความหวังหมู่บ้านของหลายๆใครหลายๆคนนะฮะ นี่ครับ
อันดับสองนี่นะครับอู่โจเซอร์วิสนครปฐมนะฮะ
ครับผมใครครับ
เซียเอดิชั่น
ชยการวัดอักษรครับ ลงเลยรุ่น open นะนี่ฮะบอกแล้วนี่โอ้โหดูเนี่ยแม่ปล่อยใยด้วยนะมีเยื่อใยนะเราอ่ะโอ้โห
จ้ะ นี่
ระวังนะฮะสาวๆระวังนะฮะพวกนี้นะฮะ
ห่วงใยและห่วงหา
โอ้โห
นี่
นะฮะขนาดนั้นเลยนะฮะ
อันดับสามมาแล้วครับกรกฎยามโสภา
มาแล้วครับบังอูดครับขวัญใจพี่น้องชาวเสรีไทยครับน้องชายผมเองครับนี่ฮะกรกฎยามโสภาฮะ
436 นะฮะ
นะฮะ เฮ้ยอย่าหลับนะ อูด ไม่เอานะ ครับ นี่ครับต่อไปครับ
เสียดิชั่นอีกหนึ่งคันฮะ249ครับ
ใครครับ ศิรภพตั้งบุรณกุลใช่ไหมฮะ
ใช่
สู้ๆนะอุ้ยหมวกสวยครับขอครับ โอ
อ๋อหายไปสองคันใช่ไหม
้ ใช่ครับอาจจะมีหายไปครับเขาเลื่อนขยับตำแหน่งขึ้นมาครับแต่ดูตามกริดตรงนี้อยู่นะครับอันดับ1 2 3 4เนี่ย
มาฮอนเทคครับ 182ธนชิตเทพสาร
โอ้ฮอนเทคมาแล้ว นี่ครับพี่น้องฮอนเทคโอ้โหคนเชียร์นายเยอะมากเลยนะธนชิตนะครับฮอนเทคนะครับ ขับมันมากครับสนุกจริงๆครับธนชิตเทพสารนี่ลงในรุ่น open นะครับ
จ้ะ
บอกแล้วคลาสเขามีแบ่งไว้
มาโอ้โหอันนี้จากเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าเนี่ย 133
อันนี้ จากเหตุการณ์เกิดการชุลมุนฮะ 133ครับพากรป่ะครับ
สุพนัสศิลปิน
รอดมาได้นะ
หมั่งแค่หน้าอย่างเดียว
นิดเดียวโอเคโอเคพี่โอเค นักรบต้องมีบาดแผลนะพี่โม
จ้ะ
นะครับ รุ่นนี้ทำการแข่งขัน6รอบนะครับ6 รอบนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ
มาซูบารุคันนี้
โอ้
157ครับ
นี
พงลักษณ์วรกรพิพัฒน์
่ โอ้โหในรุ่นโอเพนครับสู้นะครับพี่
เครื่อง EJ 20 แน่นอนนะฮะ
เยี่ยมนะครับพี่ บางทีชื่อนักแข่งก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับก็ยินดีต้อนรับครับ
ครับ
นี่205ใครเอ่ย
205คันนี้ฤทธิไกรขำหาร
สติ๊กเกอร์สวยจังเลย
นี่
โอ้สติ๊กเกอร์สวยครับนี่ครับแหม
นะ
คาดรถนะครับนี่นะ
รถแข่งนอกจากรถต้องสวยแล้วลายก็ต้องเด็ด
ใช่ครับ ลา ลบสติ๊กเกอร์นะนี่เขาผมเคยดูอยู่ลายเขาสวย
61
นี่มาแล้วอู่ช่างเบิ้มนี่
จิรพัฒน์ธีรกิจรุ่งเรือง
โอ้เมื่อกี้นี่โหนายนี่รอดมาได้เหมือนกันนะอู่ช่างเบิ้มนะ
ปูเบนเทคปูเบนเทค
นะครับ ไป3 นาทีครับทีมงานออกครับเหลือ mechanic ครับโอ้โหอยากพูดคำนี้มานาน
มาครับ CN Love ฮะหลังคาสวยๆนะฮะหมายเลข 9ครับ
นี่ฮะ ใครครับ
นายนา
สวัสดีครับโอ้คุณผู้หญิงนะฮะ
ฟงสุวรรณ
โอ้ สาวๆผมเชียร์ฮะถ้าเป็นสาวๆผมเชียร์ฮะโอ้คันนี้ทุกคนต้องดูนะฮะต้องดูฮะ เป็นไงฮะผู้ชายอย่าไปดูเลยฮะดูผู้หญิงดีกว่า
ไอ้แหละ28 AE 92คันนี้
ครับผม
พิรวิทย์สินชุมแสง
นี่ โอ้ยินดีต้อนรับพิรวิทย์นะ
<laughs>
เฮ้ยมั่นใจหน่อยดิตามั่นใจหน่อยโอ้โห
ตาลอยๆนะตาลอยๆนะ
ตาลอยๆเหมือนนอนน้อยนะเราอะ ประกาศครับ 47-2 ครับนักแข่งทุกคนครับไปห้องประชุมเดียวนี้ครับ
496 กฤษประหยัดทรัพย์
ครับ รวยสิประหยัดทรัพย์ นะเงินไม่ค่อยใช้นะเอามาแข่งรถหมด
<laughs>
<laughs> นะครับ โอเค ป้าย1 นาทีสตาร์ทเครื่องยนต์
สวัสดีครับนวัดโอ้โหสวัสดีครับนวัดกลางปีนะฮะ
ครับสวัสดีครับนวาดครับ165ครับสตาร์ทเครื่องแล้วเฮ้ยมาเล่นกล้องอีกปะโถเอ้ยวิรุธ ฟองทำเนี่ยนิมิตครับ
ไป1 นาที
ป้ายหนึ่งทีนี่เห็นไหม
บิดสตาร์ทบิดกุญแจ
เห็นไหม push start นี่ผมต้อง push start ไฮเทคไว้ก่อน นะฮะ รถทั้งหมด34คันพี่โม
ล่ะ
เยอะ
SPECIAL CARCLUB
เยอะบอกเลยว่าเยอะให้เยอะและ
C65 ตอนนี้ต้องมารอปากทางพิษแล้วนะฮะติดทรานสปอนเดอร์แล้วมาปากทางพิษนะฮะรุ่นต่อไป
Special Car Club นี่ใครดูแล
SPECIAL CARCLUB เจ้าอาร์ม
อาร์ม เมื่อวานเนี่ยอุ้มแบบพิตตี้โชว์แบบตลอดเลย
ดูแลพิตตี้อย่างดี
เอาขึ้นไปอยู่ข้างบนนะฮะอย่าลืมก็ใส่แมสด้วยนะครับคนที่อยู่ข้างบนหลังคาอยู่บนหัวพวกผมเนี่ยนะครับใส่แมสด้วยนะครับ
15 วินาที
ครับ
15 second
เฮ้ยอินเตอร์ว่ะ
มาครับ
15 วินาทีครับนำขบวนโดย รถ Isuzu ครับพลานุภาพพลิกโลก
ครับ
ดูครับ นี่ฮะเบอร์หลังๆครับพยายามจับให้ดูหลายๆคันนะครับใครเชียร์ใครชอบใครครับพิมพ์เข้ามาครับ
เบอร์ ครับเยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ Formation Lap แล้ว ครับ6รอบสนามครับมาดูมันเร็วนะฮะผมบอกเลย6รอบสนามแป๊บเดียวเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ โดนตัดรอบไป
เดี๋ยวมีใครกันบ้างนะตะกี้เราพูดถึงใคร มีนพรัตน์สว่างวงนะนายนาฟุ้งสุวรรณไปแล้วใช่ไหมมีพิรวิทย์สินชุมแสงกฤษประหยัดทรัพย์วิรุธฟองธรรมนิมิตนะฮะอนุสรณ์มีสุข ภูสนพงษ์โยธาชานรงค์บุญแก้วกัญญพัฒน์มีวงชาชิเรืองภูนะฮะชาวลิตนาคทรัพย์สาโรธสามีพักนะฮะ กนกรวรกุลอัครินนะฮะพงศิษฐ์พิลึกนะฮะจรัญบริบูรณ์อิทธิพงษ์บัวดำ กุณวัฒน์นะฮะแสงทองศรีพงษ์ปนดเอี่ยมสมบูรณ์กรชุติการมวยดีทัศนีคุณานุศาสตร์นะฮะรุต มีสันทนากุลนะฮะ
พี่โมเช็คชื่ออยู่ครับ มาครับ เยอะฮะ 3-4 คนชื่อคุณนะเมื่อกี้มีใครนะเอี่ยมสมบูรณ์อะไรนะ
ครับ เอี่ยมสมบูรณ์กร
ใช่ไหม
ไม่รู้มันมีรายชื่ออยู่ในนี้เดี๋ยวต้องดูรถอีกทีหนึ่งนะฮะ
ต้องดูรถมาหรือเปล่านะ มี รถหลายๆคันนะครับแบบสวยๆเยอะ
หลังๆเขาไม่ได้คุริฟายเมื่อวานนะฮะแต่
ใช่ใช่บางทีก็มีไม่ได้ qualify
แต่มีชื่อ
นะครับ ดูครับผมดูให้ฮะตอนนี้ 1,000 คนครับเชียร์บังอู๊ดเสรีไทยครับมาครับ
จะ ล่ะ ของผมไม่คือ <laughs> ผมช้า
ถึงหนูไม่ได้ไปหนูเป็นกำลังใจให้บังอู๊ดเสมออุ้ยทำไมบังอู๊ดนี่ไปจ้างมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เสรีไทยครับโอ้โหเป็นความหวังหมู่บ้านความหวังตำบลเลยนะฮะนี่เชียร์ใครบ้างครับ FC พี่พงลักษ์ครับจากคุณวัชระชัยนะฮะFC บังอู๊ดเนี่ยเยอะจริงๆครับ พอชอนเทคสู้ๆครับจากคุณเพชรนะครับเชียร์หมายเลข15ครับจากคุณแกงเขียวหวานครับนั่นชื่อเหรอฮะ
มีขนมจีนไหมอ่ะ
หิวเลยฮะแกงเขียวหวานนะฮะไก่หรือหมูฮะ นี่เชียร์ใครเอ่ยเขียวใหญ่555คุณแดนนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยครับคุณสกลนะครับ โอ้พี่แก้วโอ้โห
สกลนกแก้วอ่ะสกลนกแก้วอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับแหมเจ้าสำนัก
ใช่ฮะ พี่แก้วไม่มาครับผมเห็นเพื่อนพี่แก้วมาแวบๆนะครับสนามนี้พี่โหน่งนะฮะพี่โหน่งจะจำผมได้หรือเปล่าแกคงจำผมไม่ได้หรอก
พี่โหน่งเนี่ย
ผม นานมากครับเคยเจอแกนะครับ พี่แก้วนี่มิตซูนะมิตซูโอรี่
มิซูโอลี่
สมัยเด็กๆนี่ผมไปแกเป็นอาจารย์การ
ตำนาน90นะ
ออกขับตัวขับแดกเลยแกสอนผมเลย นะครับพี่แก้วนะครับ เชียร์ครับเชียร์เข้ามาครับ
นี่เชียร์สายโม 77ด้วย
เอ้ยสายโม77เหรอ ฮะ ใครเนี่ยพี่ดัตสู้ๆครับกับคุณจิมนะครับคุณสุรเชษฐ์ครับเชียร์เข้ามาครับ มาเรื่อยๆครับตอนนี้ 1,100 คน
เชียร์น้องนุ่นมาแล้ว
ครับผม
ในกิมนะกิมออโต้แรป
ครับ ครับ มีทหารกาดขาดรักมาทักทายครับเมื่อกี้ฮะ
เอาละครับเข้าทางตรงครับเดี๋ยวเงียบเสียงสักครู่หนึ่ง
เอาโอเคครับไฟแดงดับครับเรียบร้อยครับรุ่นนี้ครับพี่โมครับ34คันครับกับนักแข่งในรุ่น
เปาะ Special Car Club นะฮะ
โอ้โหธนศักดิ์โชติครับออกมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ตามมาด้วยธนศักดิ์ โชติอันดับหนึ่งชัยกรวัดอักษร
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า
กรกฎยามโสภา
ใช่ครับ ถูกครับบังอู๊ดนี่ฮะบังอู๊ดครับขวัญใจเสรีไทยฮะ
นะฮะ บางอูด แล้วก็ฮอนเทค
ฮอนเทคครับพอสฮอนเทคฮะ มาดูกันครับในอันดับนี่1 2นี่เป็น Open นะครับ3นี่เป็น class A 4นี่เป็น class C ฮะไล่เรียงกันมาครับดูครับตอนนี้เข้าแถวครับหมดจัดแถวมาแล้ว ร้อยอาครับพี่โมครับโอ้โห
นี่ถ้าตอนเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย
ภาคเหนื่อยไม่เหนื่อยหน่อยฮะไม่ต้องลุ้นนะเดี๋ยวผ่านจุดเกิดเหตุนะ นี่ครับนี่ครับฮอนเทคครับผ่านไปแวบๆนี่ครับผู้นำครับไม่ลงจากรถครับมีข้าวกล่องอยู่ข้างหลังครับเก้วธนศักดิ์โชติครับ
ทำอะไรทุกอย่างในรถเลยฮะ
ถูกต้องครับ มีกระติกน้ำอยู่ด้วยนะฮะนี่ฮะเมื่อกี้เพิ่งแข่งไปครับเขาก็แข่งต่อครับดูครับ TTW ส่งเข้าประกวดครับ
คันนี้รถคันจริงเขาสนามที่แล้วรถสำรอง
ถูกต้องครับโอ้โหหนัง ขนาดสำรองนะครับแต่ฝีมือไม่สำรองใครครับผมบอกก่อนครับ นี่ครับเข้าสู่ทางตรงครับ ในรอบแรกนะครับ
รอบแรกนะแข่ง6 รอบอ่ะ
6 รอบสนามครับ
เหลืออีก5
พี่โมดูนี่ครับใครบ้างอะ
ก็ยังเรียงครับชัยการวัดอักษรก็ยังคงที่2ที่3กรกฎยามโสภาที่4ธนชิตเทพสารฮอนเทค ที่5ศิริ ภพตั้งบูรณกุล
โอ้โหนี่ฮะ
6 ภากรสุมนัสศิลปิน7พงรัก8 นิติไกร
เอาละ โอ้โหก็ไล่ไปครับอ่ะ เรามาดูกันต่อนี่อะไรเนี่ยฮะซูบารุอะฮะ
สุบรุ หมายเลข157พงรักคันนี้นะฮะพงรัก
อ๋อพงรักนี่มาในสุอ่าฮะโอ้นี่อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มนี้มาเป็นก้อนเลยครับ
วรกรพิพัฒน์ อีกกลุ่มนี้สีสวยมากครับ
โอ้โหลูกกวาดโอ้โหเฮ้
สีเอโล
ย หมุนโชว์เฮ้ยถึงไหมถึงไหมโอ้โห
หมายเลข 43ไม่ถึงครับ
คุณพระ นักแข่งตบอกโอ้โหเกือบเกือบเกือบ
พงศิษฐ์พิลึกครับนี่กลุ
โอ้โห่
ม
มาหมุนตรงนี้ฮะดูครับ
กลุ่ม ท้ายๆแต่
นี่ฮะโอ้โหเบรกเขาไม่อยากปะทะดีมากครับ
อยามาเขาพยายามที่ไม่ให้ contact นี่แหละครับ
ไม่ให้ contact ครับ หลีกเลี่ยงการปะทะครับ และก็โชว์ J-turn พี่บังจ้างอีกแล้วฮะ
นายเจ๋งมากครับถูกต้องครับหลีกเลี่ยงการปะทะ
โอ้โห โอ้โหนี่ครับดูครับต่อไปครับนี่ครับมิตซูนี่หวานแหววเลยฮะนมชมพูหรือเปล่าเนี่ยนะฮะดูครับอ้าวเฮ้ยเปิดมาครับ
อยู่ VP 32อยู่ในกวน VP 32
อ๋อเจ้าเพียวดูอิดใช่ไหมฮะโอ้โห
แต่คนขับเป็นน้องใหม่ครับน้องใหม่
ดูนะฮะรถไม่ธรรมดาครับไปแล้วครับตอนนี้ S1 S2 ครับมาดูตรงนี้ครับเอ้ยเมซูบอกเฮ้ยลบเลยไปแล้วไปแล้วครับขึ้นมาแล้วครับเลาะมาฮะจะลงยากนะมาเบรกเบรกล้อครับ
เอาเบรก
โอ้โห มีรถช้าอยู่ครับตอนนี้ครับนี่ฮะหมายเลข 76ใครเอ่ยอ่ะ
หมายเลข 76 นี้ ทัศนีคุณานุศาสตร์
เอาเหรอ โอ้โหเฮ้ยจุดเกิดเหตุฮะแหมพ้นไปครับ เอาอีกแล้วจะพากันเข้าพิษอีกแล้ว นะครับพาทัวร์เหลือเกินนะนี่ฮะโอ้โหนี่น้องใหม่เนี่ย
นี่เป็นกลุ่มน้องใหม่ New Gen
New Gen ฮะน้องใหม่คือ New Gen นะคุณผู้ชม
อยู่ใน class D class D
เขาเรียกเป็นนักแข่ง rookie อ่ะ โอ้โหดูครับ อ้าวเฮ้ยโบกมือเพื่อนด้วย
เอามี อะไร I love you เหรอ
เปล่าถ่ายรูปโอ้โหไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยวะ
สิรูปอีกหนึ่งคันคันนี้ผู้หญิงใช่ไหม
โอ้โหนี่ฮะ ใช่ครับคนนี้ผู้หญิงนะครับเรียนรูปหมายเลข2นะครับผมเชียร์อยู่ฮะ
หมายเลข 2
อ้าวนี่ครับเกลครับผู้นำอันดับ1ครับ
อ๋อไม่หมายเลข2อันนี้ผู้ชายอิทธิพงศ์บัวดำ
Special ครับ อ๋อเหรอฮะ
เขามี2คันเสียรูปมี 2คัน
อ๋อเซียนรูปส่งเข้า2คันเนาะ นี่ครับเกลธนศักดิ์โชติครับ บอกเลยครับทีมงานนี่คุณภาพจริงครับทีม service ของเขานะครับรถเขานี่วิ่งความเร็วเยอะนะฮะม้าก็เยอะด้วยนะฮะ
นี่1 2 3 4เรียงกันนะ
นี่ฮะ ถูกต้องครับอันดับ 1 2
เอาละครับเสียอีดิชั่นละโมตูนคันนี้โมตูนคันนี้
เอ้ ยเบรกมีเปล่า โอ้โหเหมือนไม่มีเบรกครับ เมื่อกี้มันสไลด์อย่างนั้นแหละ โอ้โห
ซื้อพระเบรกหน่อยแล้วอ๋อ
เอาลงกวดนี่ไงที่ผมบอกฮะ
AE 92 หมายเลข 28ก็ไม่จบการแข่งขันลงกวดไป
ครับลงกวดไปแล้วครับ นี่ฮะ อยู่ในจุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ายังไงครับอ้าวมีไฟห้อยออกมาฮะ
มา
นี่ครับอันดับ2กับอันดับ3ครับ
ชัยการเซียเอดิชั่น
อันดับ 2 ใช่ครับ
กับอันดับ 3กรกฎบางอุด
บัง เนี่ยแหละบังอูด มาดูบังอูดหน่อยบังอูดบอกเฮ้ยเอาวิ่งเอาใจพี่น้องชาวเสรีไทยครับชาวเสรีไทยส่งใจเข้ามาเชียร์ครับ
เราแก้เป็นไรล่ะครับ
นะมันนิดๆหน่อยๆครับอาจจะได้รับบาดเจ็บครับมาครับบังอูดบอกว่าเฮ้ยมาเหยียบไพลอนกันหน่อยครับเฮ้ยไม่ใช่จิมคาน่าเว้ยเฮ้ยมาครับบังอูดบอกเปิดเอาขึ้นไปเลยเฮ้ยโอ้โห
เอ้ ยลายนี้ สวยครับลายนี้สวยมาก
ลูกนี้ครับ บังอูดครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับ2อครับแซงเชยการวัดอักษรขึ้นมาได้ครับบังอู
เสีย อีดิชั่นไปอยู่อันดับที่ 3แล้วก็ติดรถช้าอีกหนึ่งคัน
ดจะตามไปแล้วฮะ บางอูดเขาอยู่ในรุ่น open พี่โมเขาจะขึ้นไปคุณกับเกลนะครับนี่ฮะ ซึ่งชนะการเนี่ยเขาอยู่ในไม่ใช่ดิบางอูดเขาอยู่คลาส A อ่ะฮะ โอ้โหอ้าวเฮ้ยแซงกลับแล้วอ่ะ
กำลังแซงกลับ
ไวๆจัง โอ้โหซีเอดิชั่นนี่ครับนี่ มีน้องผมอยู่เหมือนกันนะหลายๆคนนะที่รู้จักกับเจ้ากล้วยนะไม่ได้มานะ ครับนี่ครับ92ครับ ยะการกลับขึ้นมาครับอันนี้ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับหมายเลข
หมาย กลุ่มหมายเลข 777
77นะครับอันดับที่10ครับชวลิตนาคทรัพย์ครับชวลิตนาคทรัพย์นี่อยู่ใน
แล้ว
EK นะครับ
ครับ แล้ว61ที่อยู่ข้างหน้าจิรพัฒน์ธีรกิจรุ่งเรือง
ครับผมอันดับ9นะ
แล้วก็ซีเอ็นรูปอันดับ 9 นี่นายนาฟุ้งสุวรรณเนี่ยผู้หญิง
4 ลบ นี่แหละครับนายนาอ๋อนายนาใช้วีออสนะครับ นี่ครับนี่ผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมขับเก่งกว่าผมอีกครับ
จ้า วีออสคันนี้ผู้หญิงขับนะฮะเป็นไงล่ะ
โอ้ยแทรกกลางเลยแทรกกลางเลยโอ้โหเสียรูปครับไม่ธรรม้ดาครับนี่ผู้หญิงนะครับวีออสสีแดงนี่ครับหมายเลข9ครับเอ๊ะมีควันตุยๆครับคันหลังไปครับนี่ฮะอ๋อใช่อ๋อคุณนกนะอ้าวผมอ่านชื่อตามถูกหรือเปล่าไม่รู้
โอ ย นี่นะฮะ
นะครับนี่ครับ
หลังคาซิ่งครับซีเอ็นลูป
หลังคาซิ่งครับ เดี๋ยวจะเปิดหลังคาขับให้ดูฮะนี่ครับหมายเลข77ครับ77นี่อยู่อันดับ9ครับชวริตนาคทรัพย์ครับ
อยู่ในคลาสบี
คลาส B ครับ
แล้วเกตติดรถช้าแล้วฮะ
เอามาดูคู่นี้ฮะ มาดูคู่นี้ต่อครับ
โมแซงไป
โอ้โหเกลก็วิ่งอยู่ในกลุ่มของ รถช้านะครับ เดี๋ยวต่อไปครับรุ่นต่อไปครับ 465 ฮะ จะมีความมันต่ออย่างนี้นะครับ โอ้โหนี่ฮะอีกติดรถช้าครับเอาแล้วครับชยการวัดอักษรโอ้ตอนนี้กลุ่มผู้นำเนี่ย้ติดรถช้าหมดเลย้
อ้าว โอ้แซง โอ แซงขึ นได้หลายคันนะ
นะฮะ ติดรถช้าหมดเลยนะครับตอนนี้อันดับ1 2 3นะครับ มันทำให้มีตัวแปรเนี่ยเอาแล้วครับมุดออกมาได้แล้วครับนี่ครับเกลหมายเลข15เป็นผู้นำนะครับและนี่ครับ
เอ๊ะธนศักดิ์โชติก็แซงไม่ห่างนะ
ใช่ครับไปไม่ห่างเหมือน เวลาน่าจะ ยังไงครับเดี๋ยวดูกันครับ ตอนนี้ธนศักดิ์โชตินี่เขาวิ่งอยู่ 1.15 ครับแต่ชยการครับ 1.14 ครับพี่โมครับในรอบเมื่อกี้นะครับ วิ่งเร็วกว่า
ใช่
เอามาแล้วเห็นหัวมาแล้ว
มาแล้วเหลืออีกหนึ่ง
เกลบอกว่าเดี๋ยวผมเรียกแขกก่อน ผมวิ่งรอ นะฮะ
รอบสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ
จริงป่ะ
ใช่
final lap แล้ว อ้าวไม่เร็วจัง เข้าสู่ทางตรงแล้วครับ
ครับเข้าทางตรงแล้วครับ อีก200เมตร100เมตรแล้วก็รับธงกันไปครับธนศักดิ์โชติ
เรียบร้อยครับ
โชตินะฮะธนศักดิ์โชติอันดับที่1อันดับที่2ครับชยการวัดอักษรก็รับธงกันไป
อันดับ3ครับ
กรกฎยามโสภา
อันดับ4ธนาชิตเทพสารครับ
อันดับที่5มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ยัง ไม่มาฮะยังไม่ถึงฮะ อันดับที่5กำลังมาฮะ
รอครับ
ห่างๆอย่างห่วงๆฮะ
2มาแล้วครับ
มาแล้วครับ249ครับศิลภพ
ศิรภพตั้งบูรณกุล
ตั้งบูรณกุลโอ้โห รุ่นนี้สุดยอดเลยฮะคุณผู้ชมไหมฮะมันไหมครับ มันอย่าเปลี่ยนไปไหนนะครับช่วยกันแชร์กันนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณผู้ชม 1,500 คนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ นี่ครับชมหน้าครับ The Winner TTW ธนศักดิ์โชตินะ
ไหนๆก็ลางานแล้วเอาให้คุ้ม
<laughs>
<laughs> มันอยู่ทั้งที่เอาให้คุ้ม
โอ้ย กินข้าวในนี้เลย
แล้วในรุ่นต่อไปเตรียมตัวไว้เลยนะฮะ C65 Racing Club นะฮะ
ครับ
C7K Car นะฮะเตรียมตัวไปติดทรานสปอนเดอร์
ในเวลา นี้
C7K Car เตรียมตัวไปติดทรานสปอนเดอร์
ก็ต้องบอกนะครับว่า มันมี ความมันหลากหลายรุ่นมีเสน่ห์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองดูครับนี่ฮะรายชื่อนี้นะ ยังมีอีกทั้งวันครับอย่าลืมเปลี่ยนไปไหนนะครับเดี๋ยวดูไฮไลท์กันครับ